ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปทำน้ำหมักยาสูบกันนะคะ น้ำหมักยาสูบมีประโยชน์อย่างไร และหมักอย่างไร เราไปดูเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ และเราก็มารู้จักกับยาสูบกันก่อนนะคะ ยาสูบมีคุณสมบัติในการไล่ศัตรูพืชหรือแมลงต่างๆที่มากัดกินต้นพืชหรือต้นไม้ของเรานะคะ เพราะว่ายาสูบก็จะมีสารหลากหลายชนิดเลยนะคะที่สามารถไล่และกำจัดแมลงได้โดยเฉพาะกลิ่นของยาสูบนะคะเขาจะมีกลิ่น เหม็นควันหรือกลิ่นไหม้ที่รุนแรงค่ะสามารถไล่และกำจัดศัตรูพืชของเราได้นะคะ เรามาดูและเรามาทำกันเลยค่ะวัสดุของเราก็จะมีแค่ยาสูบอย่างเดียวนะคะ เราจะใช้อัตราส่วนในการหมักยาสูบนะคะ1ซองต่อน้ำ5ลิตรค่ะแต่วันนี้ยายแมวจะมาทำน้ำ10ลิตรก็จะใส่ประมาณ2ซองนะคะเรากะได้เลยเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปหาซื้อยาสูบหรือยาเส้นตามร้านเขาก็จะมีเป็นซองๆมาเลยนะคะแต่ที่บ้านซื้อมาไว้เป็นกระสอบเพื่อไว้สำหรับ รดราดต้นพืชหรือว่าฉีดพ่นเพื่อกำจัดและป้องกันแมลงค่ะก็จะซื้อมาเป็นกระสอบค่ะเราก็ใช้ประมาณ2ซองนะคะต่อน้ำ10ลิตรเราก็กะเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เราก็ใส่ไปประมาณ2กำมือนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็กดเขาให้จมเลยค่ะ ค่ะพอเขาจมจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งเขาไว้แบบนี้ประมาณคืนหนึ่งหรือวันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหลังจากผ่านไปวันหนึ่งเราจะนำเขามากรองนะคะเพื่อเอากากของยาสูบหรือยาเส้นนี้ออกนะคะ ส่วนกากที่เรากรองเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ที่โคนต้นไม้นะคะเพื่อป้องกันศัตรูพืชหรือมดแมลงทางดินทางพื้นดินนะคะ ส่วนน้ำเราจะไปใช้รดราดและฉีดพ่นได้ค่ะ อัตราการผสมในการลดราดและฉีดพ่นเราจะใช้1 ต่อ 1 นะคะ เราก็จะใช้น้ำยาสูบ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่า 1 ลิตรนะคะ ในการฉีดพ่นและลดราดเราจะใช้ปริมาณเดียวกันเลยค่ะ วิธีนี้ง่ายมากค่ะ เพื่อนๆสำหรับการใช้ยาสูบหรือการหมักยาสูบในการป้องกันศัตรูพืชนะคะ เราใช้แค่ยาสูบอย่างเดียวเราสามารถไล่และกำจัดศัตรูพืชได้ด้วยค่ะสำหรับการหมักน้ำยาสูบไล่ศัตรูพืชหรือกำจัดแมลงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ้อเพื่อนๆ การใช้ ยาสูบหรือว่าใช้สารชีวภาพในการฉีดพ่นและลดราดนะคะ เราควรฉีดพ่นและลดราดบ่อยๆนะคะ ครั้งเดียวไม่สามารถกำจัดและไล่ศัตรูพืชได้ค่ะ เราจะต้องทำบ่อยๆ และทำเป็นประจำนะคะ เพื่อกำจัดและป้องกันศัตรูพืชให้ต้นพืชของเรานะคะเพื่อนๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ